ต้นสแล ช่วยกันตัดกิ่งก้านของดอกสแลที่ติดกันมานะคะดอกสแล
เนี่ยเหรอดอกเหรอแล้วเขาใช้ตรงส่วนดอกไปเป็นวัตถุดิบเหรอ
มักจะขึ้นตามชายป่าหรือว่าส่วนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำค่ะ มีลำธารนะคะ ต้นสแลเนี่ยจะออกดอกในช่วงธันวาคมถึงมีนาคม เป็นพืชผัก ชาวบ้านจะปลูกไว้ทานเองแล้วก็เอาไปขายด้วย เป็นอาหารเหมือนอาหารป่าค่ะ
อืมอืม
ซื้อกันตามท้องตลาดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไปแกงส้ม
อ๋อนี่ วิธีก็คือรูดออกมาจากจากกิ่ง
แกงป่า แกงแค
จากก้าน
ใส่เนื้อสัตว์ลงไปหน่อย
อ๋อ
ใส่เนื้อปลา ใส่ปลาแห้งลงไปเพิ่มรสชาติ หรือว่าบางคนเนี่ยไม่ไม่ทานกับการปรุงอาหาร ก็เอาไปลวก เอาไปต้ม จิ้มกับน้ำพริก กินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ
โอ้
ทั้งดอกทั้งผลเนี่ยทานได้หมดเลย และมีสรรพคุณด้วยนะ สรรพคุณเนี่ยคือเจริญอาหาร
อ้าว
เป็นสารที่มีการต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ
เออยิ่งกินยิ่งหิวใช่ไหมเนี่ย
ยิ่งกิน
<chuckles>